สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ซุปแข็ง อันนี้รุ่นนี้ขัดขาวนะครับ ไม่มีลายนะครับ ปอกสแตนเลส ไม่ขึ้นสนิมนะครับ สันหนาเจ็ดมิลเรียวปลายนะครับ คมยาวสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับ ด้ามยาวเก้านิ้วครับ ความกว้างหนึ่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 งนิ้วครึ่งนะครับ มีฝักท่อ พี วี ซี ให้นะครับ ครับ พกง่ายครับ ไปไร่ไปสวนไปเที่ยวป่านะครับ พกพา ฟันได้หั่นได้ครับ จะฟันต่อไม้แล้วนะครับ ครับผมยังเหมือนเดิมครับ มีฝักให้เรียบร้อยนะครับ ด้ามยาวเก้านิ้วนะครับ มีดยาวสิบเอ็ดนิ้วครึ่งครับ ขัดขาว ปลายจะแหลมนะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ สินค้ามีพร้อมส่งนะครับ ขอบคุณครับ